ข้าพเจ้าพระมหา Dusitology ขออนุญาตอ่านหนังสือมังคลัตถทีปนีภาคที่หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา อาจริยบูชา และเพื่อเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่นักศึกษา ผู้มีความใคร่ในการศึกษา มังคลัตถทีปนี เป็นลำดับต่อไป หนังสือมังคลัตถทีปนีภาคที่หนึ่ง ปณามคาถา ข้อที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดอันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคล ของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล เป็นผู้แสดงอรรถแห่งมงคล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นมงคล พระธรรมใด อันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคล ของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล ส่องอรรถแห่งมงคล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นอันเป็นมงคล พระสงฆ์ใด อันโลกเลื่องลือว่าเป็นมงคล ของทวยเทพและมนุษย์ผู้มีความต้องการด้วยมงคล เป็นผู้กระทำอรรถแห่งมงคล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์นั้นผู้เป็นมงคล ข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำประณาม คือความนอบน้อมดีแล้ว แด่พระรัตนตรัยอันเป็นมงคลอย่างนี้ ด้วยประการฉนี้ ด้วยอานุภาพแห่งประณามนั้น ข้าพเจ้าเป็นผู้ยังอันตรายให้พินาศได้แล้ว จักเลือกสรรถือเอาอรรถอันเป็นสาระในคัมภีร์ต่างๆนั้นแล้ว แสดงอรรถแห่งพระสูตรที่แสดงมงคล อันพระพุทธเจ้าผู้เป็นมงคลทรงแสดงไว้ดีแล้ว ปรากฏโดยนามว่ามงคลสูตร มีอาชญายิ่งนัก และพระสูตรที่ใครๆกล่าวไว้แล้ว เพื่อเป็นมงคลแก่สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ซึ่งมีอาชญาแผ่ไปในแสนโกฏจักรวาล ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังอรรถแห่งมงคลสูตรนั้นเทอญ